สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันชื่อนางสาว sujitra pradej นะคะเรียนมสธอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็เรียนมาปีกว่าๆเกือบ2ปีแล้วนะคะจะวันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆชักชวนเพื่อนๆมาเรียนมสธกันอย่างไรนะคะ เอาง่ายๆเลยเพื่อนจ๋าการที่โค้ชตุ๊กตาเรียนมสธนะคะอันดับแรกคือเราอยากได้วุฒิการศึกษาเนาะเราอยากปรับวุฒินะคะจากสมัยก่อนเราไม่มีความสามารถที่เราจะเรียนได้นะตอนนี้เรามีปัญญาส่งตัวเองหรือสามีส่งเรานะคะเราก็มาเรียนหนังสืออันดับแรกเลยนะคะเพื่อนค่ะเราจะต้องเรียนประกาศนียบัตรก่อนเพื่อนจ๋าคือลองภูมิตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษา อะไรก็แล้วแต่เนี่ยภาษาไทยยิ่งภาษาไทยเราจะต้องอ่านบ่อยๆเนาะฝึกอ่านอย่างเงี้ยค่ะว่าเราเนี่ยจะเรียนผ่านได้หรือเปล่านะคะอันดับแรกเพื่อนๆจ๋าจะต้องนะคะ สมัยก่อนก็จะเรียนทางไปรษณีย์นะคะคือเราไปซื้อหนังสือทางไปรษณีย์นะคะทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเพื่อนจะเข้าไปในของ World Wide Web ของมสธได้เลยนะคะแล้วไปโหลดคู่มือเขานะคะว่าเขาทำอย่างไรเขาเรียนกันอย่างไรนะคะง่ายๆสบายๆเพื่อนจ๋าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราเรียนหนังสือที่แบบเรียนอยู่ที่บ้านอ่านหนังสือแล้วเราไปสอบนะคะมันเป็นอะไรที่สบายมากเหมาะสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าณตอนนี้ก็สามารถที่จะเรียนที่ ไปที่มหาลัยใครที่อยู่ใกล้มหาลัยก็ไปได้เลยนะคะแถว จังหวัดนนทบุรีนะคะเพื่อนจ๋าแต่เราอยู่ต่างจังหวัดเราจะต้องอยู่ศูนย์ที่ใกล้บ้านที่สุดอย่างโค้ชตุ๊กตาอยู่สกลนครเนี่ยค่ะศูนย์ใกล้บ้านที่สุดคือศูนย์อุดรธานีนะคะ คือเราจะต้องมีเบอร์โทรแต่ในหนังสือของคู่มือของมสธนี่เขาจะมีให้อยู่แล้วล่ะค่ะทั่วประเทศไทยเลยนะคะว่า ศูนย์แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยมีที่ไหนบ้างเพื่อนจ๋าเราอยู่จังหวัดไหนใกล้ที่สุดเราไปที่นั่นเพื่อนจ๋าเอาง่ายๆไม่ต้องเอาอะไรเรื่องมากเลยนะคะไม่งั้นก็เข้าไปใน Facebook ของมสธได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะมีการบอกอาจารย์ก็จะมีสอนนะคะเรียนง่ายๆนะคะโอ้โหเชื่อไหมคะการที่โค้ชตุ๊กตาได้ไปสอบในแต่ละเทอมเนาะ เขาก็จะมีรุ่นแบบ รุ่นที่แบบว่าเรียนเนี่ยอายุนี่ไม่สำคัญเลยนะคะยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ยิ่งต้องเรียนหนังสือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพราะลูกหลานเขาโตกันหมดแล้วนะคะจากที่ประสบการณ์ที่ไปเจอพี่ๆที่เขาไปเรียนแล้วเขาไปสอบรุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละค่ะแต่คือเขาอายุเยอะแล้วเขาบอกว่าอยู่บ้านมันเหงานะเรียนหนังสือคือการเรียนหนังสือคือการเรียนตลอดชีวิตนะคะไม่มีสิ้นสุดไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้นะคะเอาใกล้บ้านนะคะถ้าคุณไม่สะดวกก็โทรศัพท์ไปได้เลยหรือเข้าไปใน Google